เป็นความเจริญ เป็นไปเพื่อการพัฒนาชีวิตของตนเองสติปัญญา และบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ปรารถนาที่จะเข้าถึงธรรมอันสูงสุด ได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ทางกาย ทางวาจาทางใจจนเป็นผู้มีศีลมีสมาธิและมีปัญญา ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็นไปเพื่อ <coughs> การบรรลุธรรมพ้นทุกข์ซึ่งได้พัฒนาได้สะสมได้กระทำกันมาทุกภพทุกชาติ แต่ที่ยังไม่สำเร็จยังไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งก็จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น บัดนี้ในเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่เราทั้งหลายก็ได้รับรู้กันเป็นเรื่องของการที่ออกจาก <coughs> การอยู่ในสถานที่การอยู่ในบรรยากาศของการเข้าพรรษา ซึ่งในอดีตในสมัยพุทธกาลก็คือเป็นเวลาที่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ภาวนาตัวเองว่าจะเป็นผู้เข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนา เพื่อค้นหาสัจธรรม เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ออกจากวัฏสงสารได้พ้นทุกข์อย่างเด็ดขาด ก็จึงได้แสดงตัวแสดงตนในที่สุด ก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำความ <coughs> เข้าใจในเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่ในฐานะของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม บรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็มาอยู่ในช่วงเข้าพรรษา แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ต่างกัน เราก็ถือเป็นพุทธบริษัท เราก็ถือเป็นบุคคลที่ประกาศตัวประกาศตนว่าจะดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นนั้นในช่วงเข้าพรรษาก็เป็นช่วงที่เราทั้งหลายไม่ไปเบียดเบียนชาวบ้านด้วยการที่ <coughs> ไปเดินย่ำไปตามที่ต่างๆ นั่นก็แปลว่าเราจะได้มีโอกาสทบทวน เราจะได้มีโอกาสที่จะศึกษาเล่าเรียนมีโอกาสที่จะอยู่กับตนเอง เพราะการเดินทางทั้งหลายทั้งปวงนั้น เวลาที่จะอยู่กับตัวเองก็มีน้อย และในที่สุด <coughs> ก็จะต้อง เป็นผู้จะต้องดิ้นรนจะต้องเป็นผู้หาสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะทำให้การดำรงชีวิตอยู่ได้ความมั่นคงถาวร นั่นก็เป็นที่มาของความไม่สงบ ดังนั้นเมื่อเราได้อยู่ในสถานะที่เรียกว่าเข้าบรรยากาศที่พระพุทธเจ้าได้บอกและได้ตรัสได้สอนกับบรรดาภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในช่วงเข้าพรรษาให้ทบทวนให้ศึกษาให้เราเรียนให้ประพฤติให้ปฏิบัติธรรม ให้เป็นผู้สำรวจตรวจตาและในที่สุดก็เป็นไปเพื่อการพัฒนาเพื่อเรียนรู้ตัวเองบัดนี้เทศกาลแห่งการเข้าพรรษาก็ได้จบลงก็เป็นการแสดง <coughs> พิธีกรรมที่เราทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายที่เกิดความ ศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าก็จึงได้ประกาศตัวประกาศตนได้ทำประโยชน์ดังนั้นเราทั้งหลายก็จึงต้องเป็นผู้กลับมาทบทวนว่าแท้ที่จริงแล้วการที่ได้อยู่ใน บรรยากาศอยู่ในสถานที่อยู่ในโอกาสที่เราทั้งหลายได้สำรวจตัวตาตัวเองนั้นก็เพื่อที่จะพัฒนาเมื่อได้ใช้ชีวิตออกจาก <coughs> ออกจากพรรษาแล้วก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังจะต้องนำในสิ่งต่างๆที่เรานั้น ได้ตั้ง ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรด้วยความระมัดระวังเมื่อออกพรรษาแล้วก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังยิ่งกว่าที่อยู่ในพรรษาเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อต้องอยู่กับโลกภายนอกแล้วถ้าไม่มีสติถ้าขาดสติก็จะกลายเป็นหลงไปตามกระแสของชาวโลกบัดนี้เราทั้งหลายก็จะได้ทบทวนกันว่า <coughs> สิ่งต่างๆที่ได้กระทำมาในช่วงเข้าพรรษาสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่บกพร่องสิ่งใดเป็นสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงก็ยินดีที่จะรับฟังยินดีที่จะปรับปรุงยินดีที่จะแสดงตัวแสดงตนถึงการที่มีสิ่งต้องพัฒนาดังนั้นก็เป็นอุปนิสัยของนักบวชที่ยอมที่จะให้ทุกคนทั้งหลายทั้งปวงได้ชี้ได้บอกได้กำหนดได้เป็นผู้ <coughs> แสดงในสิ่งที่ผิดพลาดแม้แต่ตัวเองก็จงต้องเป็นผู้กล้าแสดงตัวแสดงตนในสิ่งที่ผิดสิ่งที่พลาดนั่นก็แปลว่าเป็นผู้มีความปรารถนาที่จะกำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้มันหมดสิ้นไปบัดนี้เทศกาลออกพรรษาบรรดาประชาชนทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงพากันประกอบพิธีที่จะทำให้เกิดความระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเราทั้งหลายก็อาจจะไม่รู้ว่าเข้าพรรษานั้นพระพุทธองค์อยู่ใน <coughs> ขณะที่มีชีวิตอยู่ใน โอกาสสำคัญที่จะต้องขึ้นไป โปรดบรรดาเทพเทวดารวมกระทั่งถึงพุทธมารดาซึ่งเคยเป็นพระมารดาของพระองค์ที่ได้ ให้กำเนิดเกิดมาและในที่สุดจากเวลาเจ็ดวันก็ได้จากโลกนี้ไปได้ขึ้นมาเป็น <coughs> เทพบุตรอยู่บนชั้นดุสิตแท้ที่จริงแล้วก็คือพระนางสิริมหามายาผู้ให้กำเนิดต่อพระเจ้าชายสิทธัตถะดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงได้ใช้เวลาอันประเสริฐนี้ ขึ้นไปแสดงสิ่งที่เป็นสัจธรรมการที่พระพุทธองค์ได้ขึ้นไปแสดงให้เป็นสัจธรรมก็แสดงว่าบน สวรรค์ทั้งหลายทั้งปวงยังขาดความรู้ยังขาดความเข้าใจบางคนก็อาจจะอยู่ในฐานะแห่งความเสพสุขอันยาวนานจนกระทั่งไม่รู้ที่มาที่ไปพระพุทธองค์ก็จึงได้ไปแสดงธรรมที่เรียกว่าเป็นธรรมใหญ่เป็นอภิธรรมแสดงที่มาที่ไปเรื่องของ <coughs> ขบวนการของการเวียนว่ายตายเกิดมีเหตุมีปัจจัยอย่างไรการอธิบายของพระพุทธองค์นั้นใช้เวลาสามเดือนบนโลกแต่ก็อาจจะเป็นเวลาอันสั้นที่อยู่บนสวงสวรรค์สิ่งที่ได้แสดงสิ่งที่ได้บอกให้รู้ความเป็นจริงว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ประกอบไปด้วยสี่อย่างที่เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญมีเรื่องของจิตจิตนั้นเราก็อาจจะคิดว่ามีแค่จิตเดียวจิตก็อาจจะมีจิตเดียวแต่มีหน้าที่มากมายและมีขบวนการในการแสดงออกมากมายหลากหลายซึ่งก็มีทั้งดีทั้งชั่วทั้ง บรรดาสิ่งที่ <coughs> เป็นกุศลและอกุศลนั่นก็เป็นจิตแต่สิ่งที่พระพุทธองค์ได้เสริมได้บอกได้กล่าวอธิบายเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการไปปรุงแต่งก็คือเรื่องของเจตสิก ในเรื่องของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจิตที่เกิดขึ้นยังไม่มีอานุภาพเท่ากับบรรดาสิ่งที่เข้าไปปรุงแต่งเมื่อเรามีความทุกข์ เกิดขึ้นก็อาจจะไม่ได้มีอานุภาพมากมายหากเราดับลงได้แต่ว่าเรานั้นกลับเอาความทุกข์นั้นมาขยายความเอามาฝังใจเอามาทำให้เป็นเวรเป็นกรรมเอาทำให้เกิดเป็นการกระทำแสดงออกที่ต่อเนื่องและก็เป็นสิ่งที่จะต้อง <coughs> ผูกพันกันไม่จบไม่สิ้นพระพุทธองค์ก็อธิบายเรื่องของจิตทั้งหมดมีเท่าไหร่รวมกระทั่งถึงเรื่องของเจตสิกในเรื่องของสิ่งที่ไปปรุงแต่งมีเท่าไหร่โดยรวมแล้วก็มีแปดสิบเอ็ดรวมกระทั่งถึงแปดสิบเก้าสำหรับผู้ที่มี <coughs> มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทรงฌานและบรรดาผู้ที่มี <coughs> มีความพิเศษทางด้านจิตใจก็มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอธิบายให้กับพระพุทธมารดาและก็เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายได้ฟังรวมกระทั่งถึงบรรดาสิ่งที่เข้าไปปรุงแต่งก็มีทั้งหมดห้าสิบสองและก็มีรูปที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ <coughs> ความ เกี่ยวข้องกับบรรดามนุษย์มนุษย์นั้นมีนามและก็มี รูปดังนั้นก็ได้อธิบายอย่างละเอียดในที่สุดก็มีพระนิพพานที่เราเคยได้ยินว่าจิตเจตสิกรูปและนิพพานคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ขึ้นไปเป่าประกาศได้ขึ้นไปอธิบายสาธยายเป็นธรรมอันยิ่งใหญ่เรียกว่าอภิธรรมเป็นไปเพื่อการปลดเปลื้องบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เข้าใจคิดว่ามีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามีแต่พระเจ้าที่จะอำนวยความสะดวกและไม่มีที่มาที่ไปของการเดินทางของจิตของการทำงานของจิตซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้อธิบายสาธยายว่าจิตนั้นมีอานุภาพอย่างไรจิตทำงานอย่างไรเกิดดับแค่ไหนอย่างไรมี <coughs> ขบวนการมีวิถีมากน้อยเพียงใดอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดภพเกิดชาติก็จึงเป็นที่มาว่า ธรรมะที่สูงสุดนั้นจึงทำให้เหล่าเทพยดาผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายได้รับฟังก็จึงได้เข้าใจหลายคนก็ได้เกิดสถานะเรียกว่าเกิดความซึ้งในพระธรรมได้บรรลุธรรมกันในสวงสวรรค์มากมายบางคนก็เปลี่ยนสถานะเหมือนพุทธมารดา ก็ได้เปลี่ยนสถานะกลายเป็นอริยบุคคลนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้มีความเมตตาต่อบรรดาเทพเทวดารวมเรื่องถึงเป็นการตอบแทนบุญคุณพระมารดาพุทธมารดาผู้มีคุณอันยิ่งใหญ่ ได้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานว่าขอเป็นพุทธมารดาของพระพุทธเจ้านั่นก็ได้สำเร็จเมื่อได้บรร เมื่อได้บรรลุธรรมแล้วก็จึงคิดจะต้องตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ก็จึงได้เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และก็ไปเรียกพุทธมารดาให้ เดิน <coughs> ให้มารวมตัวกันในชั้นของดาวดึงส์ที่อยู่ชั้นดุสิตนี่ก็แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นปรารถนาจะให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจที่บรรดาเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ก็ไม่ใช่มีแต่เทวดาเท่านั้นสิ่งที่พระองค์ได้สอนได้บอกได้กล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความยิ่งใหญ่สำหรับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนามีที่มาที่ไปอย่างไรมีขบวนการอย่างไรแท้ที่จริงแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถเรียนรู้ไม่สามารถที่จะค้นหาไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือที่ถูกต้องที่จะมาพิสูจน์ได้แต่ถ้าใช้เครื่องมือที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน แล้วก็ <coughs> เป็นผู้ที่ตั้งอกตั้งใจที่จะทำตามกฎกติกาเขาทั้งหลายก็จะรู้จะเข้าใจและจะได้ผลจากการกระทำดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ให้เครื่องมือว่าทุกคนหากจะรู้ความเป็นจริงของชีวิตก็ให้มีศีลมีสมาธิและมีปัญญาให้เจริญสติให้เป็นผู้พิจารณาในกายในเวทนาในจิตและในธรรมดังนั้นวันออกพรรษาก็จึงเป็นความยิ่งใหญ่ที่ได้ประกาศศาสนาบนบนสวงสวรรค์ ให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงได้เข้าใจในสัจธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่ได้มีอานิสงส์ต่อมาจนถึงบรรดามนุษย์โลกและในวันที่สิ้นสุดแห่งการจำพรรษาในโลกใบนี้ก็เป็นวันที่สิ้นสุดต่อการ แสดงธรรมเพื่อให้บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายได้เข้าใจในความเป็นจริงก็จึงได้เสด็จ จึงได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในขณะที่เสด็จลงมากำลังเสด็จลงมานั้นพระพุทธองค์ก็รู้ว่า บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งสามโลกธาตุไม่ว่าจะเป็นกาม โลกแห่งกามที่มีความปรารถนาในเรื่องของการเสพทางกายตาหูจมูกลิ้นกายใจเรื่องของรูปทั้งหลายทั้งปวงที่บรรดาเหล่าพรหมทั้งหลายก็ยังติดอกติดใจและพวกอารูปทั้งหลายทั้งปวงพระพุทธองค์ก็จึงได้เปิดโลกทั้งหมดทั้งสิ้น ให้ทุกคนได้เห็นกันบรรดาโลกที่อยู่ในกามก็หมายความว่ามีทั้งมนุษย์มีทั้งเทพเทวดาอยู่ทั้งหกทั้งหกชั้นรวมกระทั่งถึงเหล่าบรรดาเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและก็สัตว์นรก ต่างคนก็ต่างเห็นกันต่างคนก็ต่างรู้สถานะของตนเองเมื่อบรรดามนุษย์และเทพเทวดามองลงไปข้างล่างก็เห็นมีบรรดาสัตว์ที่อยู่ในนรกมากมายมหาศาลยาวนานและก็เป็นผู้ถูกทำร้ายทำลายถูกทรมานอันแสนสาหัสเห็นสัตว์เดรัจฉานมากมายและก็เห็นบรรดาเปรตอสุรกายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความ <coughs> สังเวชปลงสลดสังเวชบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็เห็นบรรดาสรรพสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและสัตว์นรกก็เห็นความทุกข์ยากลำบากบรรดาสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิก็เห็นมนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นรวมกระทั่งถึงเห็นเทพเทวดาก็จึงไล่เป็นผู้ ได้รับประโยชน์จากการที่พระพุทธเจ้าได้เปิดโลกการเปิดโลกนั้นก็คือเปิดให้ เปิดให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ปลงสลดสังเวชแม้แต่เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องระมัดระวังตัวเพราะหากทำผิดหลงไหลในกามคุณทั้งหลายมีความโลภความโกรธความหลงเขาก็จะต้องลงไปอยู่ในอบายภูมิเขาจะต้องเดือดร้อนทั้งสิ้นบรรดาพวกที่อยู่ในอบายภูมิทั้งหลายที่มีความทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัส ก็จะได้เห็นว่าการทำบาปนั้นก็จะได้รับการลงโทษเมื่อแตกเมื่อได้พิจารณาที่มีความแตกต่างระหว่างบรรดาผู้ที่อยู่บนสวงสวรรค์มีแต่ความผาสุกมีแต่ความสบายมีแต่ความรื่นเริงมีแต่ความ เจริญมีแต่ความร่มเย็นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ปลงสลดสังเวชว่าเราทำบาปทำชั่วเราทำเลวเราจึงทุกข์ทรมานเห็นคนเขาได้อยู่ในสถานะแห่งความผาสุกแห่งความเจริญเขามีแต่ความร่มเย็นในจิตใจและร่างกายมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาก็จึงได้ปลงสลดสังเวชว่ากรรมเวรทั้งหลายทั้งปวงที่ทำแล้วส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนถ้ามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เห็นภพภูมิอื่นๆก็จะรู้สึกว่าภพภูมิของตนเองนั้นเป็นภพภูมิเดียว ที่เรียกว่าไม่มีอะไรดีกว่าเราก็อยู่เสมอเราแต่เมื่อได้เห็น เห็น <coughs> การเป็นอยู่ของผู้ที่มีบุญญาธิการแล้วก็จะได้ปลงสลดสังเวชว่าเราเป็นมนุษย์ ทั้งทรมานแสนสาหัสมีแต่ความทุกข์ยากลำบากเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายมีแต่ความยากจนมีแต่เรื่องเร่าร้อนในจิตใจและมีแต่เรื่องการทำร้ายทำลายกันเป็นเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมเป็นเรื่องของการมัวเมาหลงไหลเพลิดเพลินและเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องไปอยู่ในนรกอย่างแน่นอนนี่ก็คือการทำให้ได้เกิดสติได้เตือนตนทั้งหลายทั้งปวงว่าเรานั้นถ้าตายไปแล้วยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้จะต้องตกต่ำอย่างแน่นอนบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็มองขึ้นไปข้างบนก็จะได้เห็นว่ามีบุคคลทั้งหลายที่อยู่ในความผาสุกมีแต่ความเจริญมีแต่ความสดใสมีแต่ความยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ <coughs> มนุษย์ทั้งหลายไม่เคยได้หนไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้พบไม่เคยได้สัมผัสก็จึงเป็นการเปิดโลกทำให้สัตว์ทั้งหลายได้ปลงสลดสังเวชทุกคนที่ยังอยู่ในวัฏสงสารจะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดและแต่ละคนก็จะมีโอกาสลงไปที่ต่ำที่สุดและในที่ <coughs> ต่ำที่สุดถ้าทำดีทำประเสริฐเป็นผู้ระมัดระวังตัวก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ได้นี่คือวงจรที่พระพุทธเจ้าได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เปิดสามโลกธาตุทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นโลกของกามที่เรียกว่ามนุษย์และเทพเทวดาที่ยังปรารถนาในรูปรสกลิ่นเสียงเรื่องของอารูป เรื่องที่ว่าอยู่กันด้วยสถานะแห่งความว่างเปล่าก็จะต้องระมัดระวังหากยังมีเรื่องของจิตใจที่ยังเข้าไปติดข้องอย่างไรอยู่รวมกระทั่งถึงเรื่องของพวกที่รูปฌานทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นเรื่องวาระที่สำคัญที่สำหรับบรรดาสัตว์โลกได้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้น ได้เปิด เรื่องปาฏิหาริย์เพื่อให้เกิดปรงสลดสังเวชดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงได้มีโอกาสเรียนรู้ได้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจว่าพระพุทธองค์นั้นให้ความสำคัญกับการออกพรรษาอย่างไรก็เพื่อให้บรรดาผู้ที่อยู่ในฐานะมนุษย์ทั้งหลายที่บำเพ็ญเพียรได้เห็นว่าเราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังไม่ใช่เฉพาะในช่วงที่เข้าพรรษาที่เราจะต้องเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวเราจะต้องระวังทุก ฝีก้าวเราจะต้องระวังทุกขณะจิตและทุก <coughs> กาลเวลาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่โอกาสที่เรายังทำผิดทำบาปทำชั่วได้นั้นก็จะพาให้เราต้องเดือดร้อนเพราะหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่ามีโลกของบรรดาสัตว์นรกจริงหรือเปล่าบรรดาเปรตอสุรกายมีจริงหรือเปล่าและบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายทั้งปวงมีจริงหรือเปล่าพระพุทธองค์นั้นได้แสดงธรรมและให้เทพเทวดาทั้งหลายได้เห็นว่าที่เราแสดงไปทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นขบวนการที่มีเกิดขึ้นจริงได้เห็นกับตาจริงก็จึงเป็นที่ปลงสลดสังเวชบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากไม่เข้าใจว่า <coughs> การที่พระองค์ได้เสด็จลงมาและก็เปิดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปเพื่อการเตือนสติสำหรับมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเราอยู่ในฐานะที่อันตรายไม่ว่าใครก็ตามที่ยังอยู่ในทั้งสามโลกนี้เราทั้งหลายก็จะต้องมีโอกาสที่จะต้องเดือดร้อนเสียหายจงต้องเป็นผู้ที่ตั้งตัวตั้งตนไว้ให้ถูกต้องเป็นผู้ที่ระมัดระวังเพราะดันดากิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็จะเข้าครอบงำเราเราอย่าได้เห็นว่าชีวิตยาวนานชีวิตสั้นและชีวิตที่สั้นนั้นยังประกอบไปด้วยกิเลสยังประกอบไปด้วยความโลภความสนุกสนานความเพลิดเพลินความมัวเมาความหลงไหลและความยิ่งใหญ่ที่ปรารถนานั่นก็แปลว่ามนุษย์นั้นเมื่อเห็นภัยเมื่อเห็นสถานะที่ตัวเองจะไปอยู่แล้วหากไม่มีความหวั่นไหวไม่มีความวิตกไม่มีความ <coughs> ชั่งใจว่าโอกาสที่เราจะไปอยู่ในอบายภูมิมีมากมายเราจะต้องระมัดระวังตัวเราจะต้องเป็นผู้ฝืนตนฝืนตัวฝืนจิตฝืนใจอย่าได้หลงไหลไปตามกระแสทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราทั้งหลายเพื่อได้เห็นความเป็นจริงว่าไม่มีสถานะอะไรที่อยู่ตั้งคงมั่นคงถาวรเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของอนิจจังที่พระเจ้าก็พยายามที่จะบอกกล่าวให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เกิดความเข้าใจว่าอย่าได้ไปยึดติดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่กำลังรอเราอยู่เราจะได้เรียนรู้ว่าบรรดาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีความจีรังยั่งยืนไม่มีความถาวรสถานะของเราก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาเราจะต้องแก่เราจะต้องพลัดพรากเราจะต้องผิดหวังเราจะต้องเจ็บและเราจะต้องตายความตายและก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนเพื่อให้เราปลงสลดสังเวชอย่าได้ไปใช้จิตใช้ใจมัวเมากับสิ่งต่างๆเป็นเรื่องทางโลกที่เรียกว่าหลอกลวงให้เรานั้นคิดว่าจะมีความสุขที่เราจะพึ่งพาได้ ไม่มีพระพุทธเจ้าแสดงให้เห็นถึงของทุกข์ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะอยู่ในโลก <coughs> ทั้งสามไม่ว่าจะเป็นผู้ใดที่อยู่ในโลกทั้งสามก็จะต้องอยู่ในฐานะทุกข์ทุกข์ก็แปลว่าไม่กะไม่มีความมั่นคงถาวรเสื่อมสลายเปลี่ยนแปลงไปและบางครั้งบางคราบุคคลทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงเช่นเทพเทวดาทั้งหลายบรรดาพรหมทั้งหลายก็อยากจะอยู่ในชั้นพรหมมีแต่ความผาสุกแต่เขาก็ไม่สามารถจะอยู่ได้เทวดาทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ในบนสวงสวรรค์ได้ตลอดเวลาเขาทั้งหลายจะต้องทุกข์ทรมานเพราะจะต้องเปลี่ยนสถานะในที่สุดก็ลงมาบนโลกใบนี้เหมือนที่พวกเราก็อาจจะเคยเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมไม่มีความสุขอย่างแน่นอนในวัฏสงสารนี้ก็คือให้เราได้เกิดปลงและในที่สุดก็ได้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครควบคุมไม่มีอะไรเป็นของใครไม่มีตัวไม่มีตนเป็นสถานะแห่งการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นก็จึงเป็นที่มาของการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เรียนรู้ในพระธรรมคำสั่งสอน มนุษย์ก็จะได้เข้าใจและจะได้ปลงสลดสังเวชสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนก็คือเตือนให้รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างจากการกระทำของเราเราจะหนีไม่พ้นพระพุทธองค์เองนั้นก็เป็นผู้เพียงแค่แสดง ข้อมูลและก็ความเป็นจริงให้ทุกคนได้รับรู้ส่วนการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของทุกคนที่จะดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดทำดีเป็นผู้มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปก็ต้องไปอยู่ในชั้นบนสวงสวรรค์ที่มีหกชั้นผู้ใดก็ตามได้มีความสงบในเรื่องของการเจริญสมาธิในเรื่องของ <coughs> กำหนดในรูปฌานพวกนี้ก็จะเป็นพรหมที่เรียกว่ารูปพรหมหากใครก็ตามที่ได้บำเพ็ญภาวนาในลักษณะของการทำสมาธิเป็นสมถกรรมฐานเป็นอรูปฌานเป็นผู้ที่ไม่มีรูปก็จะไปอยู่ในพรหมชั้นสูงนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดา <coughs> ผู้คนที่มีบุญญาธิการก็จะได้เกิดความรู้ผู้คนใดก็ตามที่ทำศีลให้เหมาะสมให้เป็นผู้ที่ <coughs> ปรารถนาก็จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะได้มีฐานะที่ดีเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกไม่อัตคัดฝืดเคืองแต่ก็ยังต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติส่วนคนที่ทำเลวทำชั่วทำในสิ่งที่ผิดพลาดหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาไม่ละอายต่อบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่มีความรู้สึกหวั่นไหวกับการกระทำของตนเองทั้งในอดีตในปัจจุบันและก็ไม่ได้เกียมตัวตัวไม่ได้คาดการณ์ว่าอนาคตนั้นเราจะต้องระมัดระวังอะไรพวกนี้ก็จะต้องกลายเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกดังนั้นวันออกพรรษานั้นก็จึงเป็นวันประกาศความเป็นจริงให้โลกธาตุได้รู้ให้เกิดปัญญาให้เกิดการศึกษาให้เกิดทำความเข้าใจธรรมชาติของสรรพสัตว์ที่มี จิตและมีกายจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นเราทั้งหลายก็จะได้แรงบันดาลใจว่าพระพุทธองค์นั้นมีพระมหากรุณาที่คุณมีความเมตตาใช้ฤทธิ์ใช้เดชของพระองค์เองนั้นเปิดโลกทั้งหลายให้เห็นเพราะถ้าพูดเปล่าๆแล้วก็อาจจะนึกไม่ออกคิดว่าพระพุทธเจ้าพูดเล่นคิดว่าพระพุทธเจ้านั้นคงจะอุปมาอุปไมยหลอกเด็กให้หวั่นไหวไปวันๆแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่มีจริงพระพุทธเจ้าจะตรัสในสิ่งที่เป็นจริงจะบอกกล่าวจะอธิบายจะสาธยายในสิ่งที่เป็นจริงหากวันเวลาโอกาสที่เหมาะสมก็จะใช้ฤทธิ์ใช้เดชเพื่อจะเปิดให้สามโลกธาตุทั้งหลายทั้งปวงทุกภพทุกภูมิได้เห็นกันว่าพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ประมาทเธอจะต้องอยู่ในฐานะที่ยุ่งยากและจะต้องทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสดังนั้นก็จึงเป็นคำเตือนในวันออกพรรษาลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้บรรดาผู้ทุกข์ทรมานได้เงยหน้าขึ้นไปดูว่าเขามีความสุขกันอย่างไรพวกที่อยู่ข้างบนที่มีความสุขให้มองลงมาข้างล่างว่าถ้าพลาดพลั้งเผลอไผลผิดพลาดก็จะต้องไปตกนรกจะต้องทรมานอย่างไรเพื่อให้เป็นการเตือนตนเตือนจิตเตือนใจอย่าได้ประมาทการที่อยู่ในวัฏสงสารนั้นเป็นเรื่องยากลำบากที่จะผ่านพ้นออกจากความทุกข์ไปได้ตรงต้องเป็นผู้มีสติจะต้องเตือนตนเองไว้เสมอออกพรรษาก็ต้องคิดเสมอว่า จะต้องเป็นคนที่ทำตัวทำจิตทำใจพัฒนาให้มากกว่าการที่อยู่ในพรรษาเราอย่าได้คิดว่าออกพรรษาแล้วจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวทำตัวให้สบายเพลิดเพลินสนุกสนานตามอารมณ์เราแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เพราะเรานั้นจะกลายเป็นผู้ปลูกฝังจะเป็นผู้ที่ชะล่าใจและก็จะกลายเป็นเหยื่อของบรรดากิเลสมารทั้งหลายจะพา จะพาและจะนำให้เราไปสู่ในอบายภูมิซึ่งจะเป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่บัดนี้เราทั้งหลายก็จะได้รู้ว่าในทุกการกระทำของพระพุทธเจ้านั้นมีความหมายมี ความลึกซึ้งเป็นไปเพื่อตักเป็นไปเพื่อเตือนเป็นไปเพื่อบอกกล่าวเพราะพระพุทธองค์นั้นมาตรัสรู้เพื่อจะโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้พ้นจากทุกข์ทรมานให้ออกจากวัฏสงสารเป็นที่แน่นอนว่าวัฏสงสารเป็นสิ่งที่ไม่น่าอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกี่ยวข้องควรที่จะหลีกควรที่จะหนีควรที่จะต้องให้ยุติลงหากเราทั้งหลายทั้งปวงเห็นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นและก็ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศได้บอกนั้นเราก็จะเป็นผู้พ้นทุกข์ก็จะได้กลายเป็นผู้ได้ประเสริฐและในที่สุดการมาเกิดก็จะเป็นประโยชน์อันสูงสุดโอกาสแห่งการมาเกิดเนี้ยมีน้อยมาก เมื่อได้มาเกิดแล้วก็ยิ่งยากใหญ่ที่จะมาเกิดในประเทศที่มีพระธรรมคำสั่งสอนและบางคนก็ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่ในศาสนาอันประเสริฐและไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังสัจธรรมไม่มีโอกาสที่จะได้นำตัวนำตนมาปฏิบัติธรรมไม่ได้รับผลแห่งการกระทำก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นบัดนี้เราเป็นผู้มีบุญญาธิการเราก็จึงได้มาเกิดในยุคอันประเสริฐที่ยังมีพระธรรมคำสั่งสอนในประเทศที่ยังมี <coughs> พระธรรมอันมั่นคงยังมีพระศาสนาให้เราไว้ดำรงเพื่อให้ประพฤติปฏิบัติยังมีความผาสุกในการดำรงชีวิตในฐานะผู้ค้นหาสัจธรรมและเราทั้งหลายก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองไม่ต้องไปลบลาฆ่าฟันไม่ต้องไปถือปืนถือดาบถือมีดที่จะไปเข่นฆ่ากันเรายังมีโอกาสใช้ความสงบนี้เพื่อจะค้นหาสัจธรรมในที่สุดเราก็จะได้ผลแห่งการกระทำเราจะได้เปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลในที่สุดมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้สมเร็จสมความเป้าหมายที่ว่าปรารถนาจะออกจากการเป็นปุถุชนเป็นอริยบุคคลก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบผลสำเร็จอันสูงสุดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ได้คำเกิดความเข้าใจได้อนุโมทนาได้เกิดสติได้เกิดปัญญาพระพุทธเจ้าปรารถนาที่จะให้สัตว์โลกนั้นมีปัญญามีความรู้มีความเข้าใจเพื่อจะเอาไว้เตือนตนเพื่อจะบอกตนเพื่อที่จะฝึกตนเพื่อจะทำให้ตนเองนั้นหมดจากความทุกข์ยากลำบากความทรมานก็ถือเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายได้เป็นผู้มีบุญญาธิการได้สร้างบุญกุศลมาจึงได้เกิดใน ในยุคที่ยังมีพระพุทธศาสนาและมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเหลือแค่การอดกลั้นอดทนการกระทำอย่างต่อเนื่องก็จะบรรลุธรรมตามที่ เราทั้งหลายได้ตั้งเจตนามาในทุกภพทุกชาติแต่ก็เป็นผู้พ่ายแพ้มาก็เหลือชาตินี้เท่านั้นถ้าตั้งใจทำก็จะไม่มี <coughs> อะไรมากีดขวางแต่ถ้ายังเป็นผู้อ่อนแอก็จะกลายเป็นผู้จะต้องล้มเหลวเหมือนกับที่เคยล้มเหลวมาทุกภพทุกชาติอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านได้ทำก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยบุญกุศลที่ได้ได้ทำไว้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตอยู่ในฐานะของผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่รวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่มีโอกาสได้อยู่ในความร่มเย็นในประเทศชาติและได้มีพระพุทธศาสนาเอาไว้สำหรับเตือนตนได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมก็จะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่สืบทอดต่อไปให้พ้นจากทุกโศกโรคภัย